สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่ EP ที่ 2 นะคะ เฉลยข้อสอบ O-net วิชาภาษาไทยนะคะ ปี 2563 ค่ะ เราถึงข้อที่ 11 นะคะ ข้อที่ 11 เนี่ยเขามีข้อมูลมาให้นะคะ แล้วให้เราเนี่ยตอบคำถามค่ะ อย่างแรกเลยนักเรียนต้องเลื่อนไปดูก่อนนะคะว่าเขาถามเรื่องอะไรค่ะ ข้อ 11 เนี่ยเขาถามว่าข้อความตอนใดนะคะในจดหมายนะคะ ขอโทษคุณตาที่เด็กชายพาลีใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมนะคะ เน้นย้ำว่าไม่เหมาะสมนะ แสดงว่าสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยมันจะต้องเป็นจดหมายใช่ไหมคะ แล้วให้เราหาว่าข้อมูลตอนที่ 1 ตอนที่ 2 ตอนที่ 3 หรือว่าตอนที่ 4 นะคะ มีถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมนะคะในการพูดกับคุณตานะคะ ในการพูดคุยกับคุณตาซึ่งเป็นผู้ที่อาวุโสกว่านั่นเองนะ ในตอนที่ 1 นะคะ เด็กชายพาลีนะคะ เขียนว่า ผมเขียนจดหมายฉบับนี้เพื่อกราบขอโทษคุณตาในเรื่องที่ผมทำไป เมื่อคราวที่แล้วผมมาพักบ้านคุณตาครั้งล่าสุด คือการไม่ยอมรับว่าเป็นคนทำให้ปลากัดพันธุ์ใหม่ของคุณตาตายนะคะ อันนี้คือตอน 1 เนาะ ตอนที่ 2นะคะ ผมรู้ว่าคุณตาเสียใจและโกรธผมที่ไม่ยอมรับผิด ทั้งที่คุณตาพร่ำสอนตลอดมาเรื่องการทำผิดต้องกล้ารับผิดนะคะ ตอนที่ 3 นะคะ ความจริงผมไม่ได้ตั้งใจนะคะ แค่อยากรู้ว่าปลาหายใจทางเหงือกได้อย่างไรเท่านั้นเอง ผมจึงจับปลาขึ้นดูนะคะ ขึ้นมาดู เลยทำให้มันตายนะคะ นักเรียนสังเกตอะไรไหม แค่อยากรู้นะคะ แค่อยากรู้ว่าปลาหายใจทางเหงือกได้อย่างไร แค่อยากรู้เนี่ยมันเป็นภาษาพูดนะคะ มันเป็นภาษาพูด ซึ่งนะคะ มันสื่อนะคะ ถึงการใช้ระดับภาษาที่มันไม่เหมาะสมนะคะ ถ้าอยากจะใช้เป็นภาษาเขียนนะคะ จะใช้คำว่าเพียงแทนนะคะ เพียงนะคะ เพียงนะคะ เพียงอยากทราบนะคะ เพียงอยากทราบ หรือว่าต้องการทราบ นั่นเองเนาะนะคะ และตอนที่ 4 ค่ะ ผมรู้ว่าทำพลาดไปแล้ว สัญญาว่าจะไม่ซุกซนจนทำให้เกิดความเสียหายอีก และเมื่อทำผิดแล้วต้องกล้ารับผิด สุดท้ายผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณตาจะให้อภัยผมนะครับนะคะ ด้วยความเคารพอย่างสูงจากพาลีนะคะ ซึ่งตอนที่นะคะ ข้อความนะคะ มีการใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมนะคะ ก็คือตอนที่ 3 นั่นเองเนาะ ตรงที่ครูบอกไปนะคะ การใช้คำว่าแค่เนี่ยนะคะ เป็นภาษาพูดเนาะ แล้วก็ไม่เหมาะที่จะเอามาใช้เป็นในการเขียนนะคะ แล้วยิ่งเป็นผู้ที่อาวุโสกว่าเรานะคะ ก็จะไม่ควรใช้ถ้อยคำแบบนี้นั่นเองเนาะนะคะ ตอบตัวเลือกที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 12 ค่ะ มีข้อความมาให้อีกแล้วนะคะ เราดูโจทย์ก่อนนะคะ ดูไปที่โจทย์ก่อน เขาถามว่าข้อความตอนใดเนี่ยในช่องว่างนะคะ เมื่อเติมข้อความแล้วเนี่ย เป็นจดหมายที่แสดงความเสียใจที่เหมาะสมนะคะ เมื่อเติมข้อความลงไปแล้วเนี่ย จดหมายเนี่ยจะเป็นจดหมาย ที่แสดงความเสียใจได้เหมาะสมนั่นเองเนาะ ในเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ เดี๋ยวนักเรียนลองอ่านนะคะ เด็กชายนิวเนี่ยเป็นตัวแทนเยาวชนไปแข่งขันกีฬาว่ายน้ำเยาวชนโลกในต่างประเทศ แต่พลาดการเข้าร่วมการแข่งขันรอบรองชนะเลิศนะคะ เพราะประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บกล้ามเนื้อรุนแรงนะคะ เด็กชายก้องทราบข่าวจากสื่อโทรทัศน์เนี่ยก็เลยเขียนจดหมายไปแสดงความเสียใจนั่นเองเนาะนะคะ พี่นิวที่รักและคิดถึงผมได้ทราบจาก ข่าวจากโทรทัศน์ว่าพี่พลาดโอกาสในการเข้าร่วมแข่งขันว่ายน้ำรอบรองชนะเลิศ เพราะ อุบัติเหตุบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อ อันนี้นะคะคือสิ่งที่เราจะต้องเติมลงไป ผมจะเป็นกำลังใจให้พี่เสมอนะคะ และยินดีช่วยเหลือพี่ทุกโอกาสที่จะช่วยได้นั่นเองทีนี้ข้อความที่จะเอาไปเติมเนี่ย มันจะต้องแสดงถึงความเสียใจใช่ไหมคะ ที่มันเหมาะสมด้วยนะคะ คือการแสดงความเสียใจเนี่ย เราจะต้องไม่ซ้ำเติมเขานะคะ แล้วก็ไม่ใช้ถ้อยคำที่มันกระทบกระเทือนต่อจิตใจเขานั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาทำไมเขาได้รับการบาดเจ็บใช่ไหมคะ แล้วก็พลาดในการที่จะได้ไปแข่งขันนั่นเองเนาะ อย่างตัวเลือกที่1นะคะ ผมเสียใจด้วยนะครับกับเรื่องที่เกิดขึ้น พี่น่าจะระมัดระวังตัวกว่านี้ นักเรียนเห็นตรงประโยคนี้ไหมคะ พี่น่าจะระมัดระวังตัวกว่านี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นสิ่งที่เขาทำพลาดไปแล้วเนาะ เราไม่ควรที่จะใช้คำพูดแบบนี้นะคะ เพราะว่าการระมัดระวังตัวเนี่ย มันต้องทำก่อนที่จะเกิดเรื่องอยู่แล้วไงคะ ถ้าตอนนี้มันเกิดเรื่องไปแล้ว ถ้าเรามาพูดแบบนี้ มันก็ไม่ได้ช่วยให้เหตุการณ์เนี่ยมันดีขึ้นนะคะ กลับไปบั่นทอนจิตใจของคนฟังอีกเนาะ ฉะนั้นข้อนี้เนี่ยไม่ได้นะ 2 ผมเสียใจด้วยนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้น ผมขอภาวนาให้พี่หายไวๆนะครับ อันนี้เป็นการแสดงความเสียใจใช่ไหมคะ แล้วก็มีการขอให้หายไวๆด้วยนะคะ ข้อนี้ได้เลยนะคะ ข้อนี้ได้เลย แต่ยังไม่แน่ใจเราเช็คข้อที่3 ข้อที่4กันต่อนะคะ พี่ไม่ควรหักโหม ฝึกซ้อมจนเกิดอันตราย ผมทราบดีว่าพี่หวังในชัยชนะครั้งนี้มากนะคะ เห็นไหม พี่ไม่ควรหักโหม คือสิ่งที่เขาเกิดขึ้นไปแล้วนะคะ เราไม่ควรที่จะไปเหมือนไปซ้ำเติมเขาเนาะ ข้อนี้ไม่ได้นะคะ ข้อ4 โชคดีที่ผมไม่ได้ประสบอุบัติเหตุครั้งนี้ด้วยตัวเอง ผมเสียใจด้วยนะครับกับเรื่องที่เกิดขึ้น เห็นไหม โชคดีนะคะ โชคดี กับเอาเรื่องของตัวเองมาบอกว่าตัวเองเนี่ยโชคดีที่ไม่ได้ไปใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นการเหมือนไปพูดในสิ่งที่มันพลาดไปแล้วเนาะ มันเกิดขึ้นไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้นั่นเองเนาะ ข้อที่ดูนะคะ จะเป็นคำที่เหมาะจะไปเติมในช่องว่างเนี่ย ก็คือตัวเลือกที่2นั่นเองเนาะ เหมาะสมที่สุดนะคะ ที่จะเป็นจดหมายแสดงความเสียใจนั่นเองค่ะ ข้อที่ 13 ถึงข้อที่ 14 เนี่ยก็จะมีตัวบทมาให้อีกแล้วนะคะ เป็นตัวบทความนะคะ แล้วก็ถามนะคะ แล้วก็มีคำถาม เอาอ่านคำถามก่อน อย่าเพิ่งอ่านตัวบทความนะคะ คำถามเนี่ยเขาถามว่าข้อใดคือสิ่งที่บ่งบอกว่าระบบนิเวศใต้ทะเลของอ่าวนะคะ มายากำลังฟื้นตัว อะไรนะคะ คือสิ่งที่บ่งบอกว่า ระบบนิเวศใต้ทะเลนะคะกำลังฟื้นตัวนะคะ อะไรคือสิ่งที่บ่งบอกนั่นเองเนาะ เมื่อนักเรียนลองกวาดสายตาไปให้ทั่วๆในบทความนะคะ จะพบว่า มีคำนี้อยู่คือการฟื้นตัวนะคะ คำว่าฟื้นตัว ทีนี้ มันหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยที่มันบ่งบอกในการฟื้นตัวนะคะ มีทั้งในเรื่องของอะไรคะ เขาบอกว่าพบ ฝูงนะคะ ฉลามหูดำเนี่ยมาแหวกว่ายอยู่บ่อยครั้งนะคะ แล้วพบว่าปะการังเนี่ยมีการแตกหน่อเจริญเติบโตดีขึ้น ซึ่งเป็นตัวชี้วัดที่บ่งบอกว่าระบบนิเวศใต้ทะเลเนี่ยเริ่มฟื้นตัว แล้วก็มีอะไรอีกคะ พื้นที่บนชายหาดเนี่ยมีพวกผักบุ้งทะเลและพันไม้ต่างๆเนี่ยขึ้นมางอกขึ้นมาใหม่นั่นเองเนาะ ทีนี้นะคะ นักเรียนเนี่ยอาจจะโดนข้อสอบหลอกได้ อาจจะโดนข้อสอบหลอกได้ตรงไหน ตรงนี้เลย เขาถามระบบนิเวศใต้ทะเลนะ ระบบนิเวศใต้ทะเลนะ ถ้าสมมุติว่านักเรียนอ่านไม่ดีนะคะ นักเรียนอาจจะกาข้อ1เลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีผักบุ้งทะเลและพันไม้ใช่ไหม แต่อย่าลืมนะ คำว่าใต้ทะเล ใต้ทะเลก็คือสิ่งที่มันอยู่ในน้ำนะคะ สิ่งที่มันอยู่ในทะเลอะนะคะ สิ่งที่บ่งบอกว่า ระบบนิเวศที่มันอยู่ในทะเลเนี่ยมันดีขึ้นคืออะไร สิ่งที่บ่งบอกก็คือในเรื่องของปลาฉลามหูดำ ไม่ใช่ปลาเนาะ ฉลามหูดำนะคะ ที่มาแหวกว่ายแล้วก็มีปะการังแตกหน่อนั่นเองเนาะ ฉะนั้นสิ่งที่บ่งบอกนะคะ คือข้อที่3นั่นเองนะ ข้อที่3นั่นเอง ส่วนข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องของเขาเรียกอะไร บนชายหาดนะคะ ตรงนี้เป็นเรื่องของบนชายหาดนะคะ ส่วนข้อ2เนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ข้อ2เนี่ยนักท่องเที่ยวลดลงทำให้ปะการังเนี่ยถูกทำลายน้อยลง อันนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่บ่งบอกนั่นเองเนาะ ข้อที่4เนี่ยการปิดเกาะนะคะทำให้ธรรมชาติมีโอกาสฟื้นตัว อันนี้ก็ไม่ใช่ข้อที่บ่งบอกว่ามันกำลังฟื้นตัวนั่นเองนะคะ ตอบข้อ3เนาะ ตอบข้อ3ข้อที่14ค่ะ ต่อเนื่องมาจากข้อที่13 คำถามข้อใดนะคะ สอดคล้องกับคำตอบที่ว่าควรกำหนดจำนวนและคุณภาพของนักท่องเที่ยว ควรนี่คือการอะไร บ่งบอกถึงการแนะนำใช่ไหมคะ แนะนำเนาะ แนะนำหรือว่าเป็นการตอบอะไรบางอย่างใช่ไหมคะ เป็นการตอบอะไรบางอย่างนะคะ สร้างจิตสำนึกเรื่องความสำคัญของระบบนิเวศและความรักธรรมชาติให้แก่ผู้ให้บริการท่องเที่ยวนะคะ ทีนี้นะคะคำถามที่จะต้องมาสอดคล้องกับคำตอบอันเนี้ยนะคะ มันจะต้องเป็นคำถามแบบไหนนะ ตัวเลือกที่1ค่ะ ใครควรรับผิดชอบนะคะ แหล่งท่องเที่ยวทางทะเล ใครนะคะ มันต้องตอบเป็นอะไร เป็นบุคคล หรือว่าเป็นหน่วยงาน ใช่ไหมคะ ต้องตอบเป็นบุคคลหรือว่าเป็นหน่วยงาน แต่ว่าคำตอบที่โจทย์กำหนดมาให้เนี่ย มันเป็นการแนะนำมากกว่าว่าควรที่จะกำหนด จำนวนนักท่องเที่ยวนะคะ ฉะนั้นข้อ1เนี่ยไม่ใช่ ข้อ1เนี่ยไม่ใช่ นะคะ ข้อ2 รัฐควรจัดระบบการท่องเที่ยวทางทะเลอย่างไรนะคะ รัฐ ควรจัดระบบการท่องเที่ยว ทางทะเลอย่างไร อย่างไรเนี่ยก็จะเป็นการทำไม เป็นการอธิบายอะไรบางอย่างนะคะ เป็นการอธิบายบางอย่างในเรื่องของการจัดระบบการท่องเที่ยว ซึ่งมันทำไมสอดคล้องกับคำตอบจาก ข้อสอบเลยว่าควรกำหนดจำนวนและคุณภาพของนักท่องเที่ยวนะคะ ข้อนี้กาได้เลยนะคะ กาได้เลย และข้อ3 ข้อ4ทำไมไม่ใช่ล่ะ เรามาดูกัน หาข้อ3 เพราะเหตุใดจึงควร จัดระเบียบการท่องเที่ยว เพราะเหตุใดจึงควรจัดระบบระเบียบการท่องเที่ยวนะคะ เพราะเหตุใดเนี่ยมันจะต้องเป็นการให้เหตุผล ต้องเป็นการให้เหตุผลนะคะ ซึ่ง คำตอบ เนี่ยของคำถามอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นการให้เหตุผลไง คำตอบที่เขากำหนดมาเนี่ยมันเป็นการแนะนำ คือควรที่จะทำแบบนั้นแบบนี้นะคะ ฉะนั้นข้อ3เนี่ยไม่ใช่ ส่วนข้อ4ค่ะ นักท่องเที่ยวควรมีส่วนร่วม ปรับปรุงการท่องเที่ยวทางทะเลหรือไม่นะคะ คำว่าหรือไม่เนี่ยคือมันต้องตอบว่า ควรหรือไม่ควรนะคะ ควรหรือไม่ควรนะคะ ตอบว่าควร หรือว่าไม่ควรนะคะ หรือไม่มันจะบ่งบอกว่าใช่หรือไม่ใช่ ควรหรือไม่ควรนั่นเอง แต่คำตอบที่เขากำหนดมาเนี่ยมันเป็นการเหมือนแนะนำนะคะ เหมือนแนะนำว่าควรจะทำแบบนี้นะ แบบนี้นะ ไม่ได้เป็นการระบุ ชัดเจนว่าจะควรหรือไม่ควรทำนั่นเองเนาะ ข้อนี้ก็ไม่ใช่ตอบตัวเลือกที่2ค่ะ ข้อที่15ค่ะ ข้อที่15เนี่ยก็มีทำไมมีข้อความให้อ่านอีกแล้วอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ เราดูโจทย์ก่อนเลยนะคะ ข้อที่15นะคะ ถามว่าข้อใดเป็นคำถามนะคะ ของคำตอบที่ว่าแสดงตัวอย่างนะของคนที่มีความมุ่งมั่นและไม่เลือกงานนะคะ คนที่มีความมุ่งมั่นและไม่เลือกงานนะ ในตัวข้อความเนี่ยบอกว่านักเรียนเนี่ยได้ฟังข่าวจากวิทยุมีเนื้อความดังนี้ อดีตเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือว่ารปภ.นะคะ อายุ 18 ปีนะคะ เป็นนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดน่าน ได้รับทุนการศึกษาจุฬาชนบท เข้าเรียนคณะสัตวแพทยศาสตร์นะคะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เขาเปิดเผยว่าได้วางแผนการเรียนเกี่ยวกับสัตวแพทย์ตั้งแต่เด็กนะคะ หากสอบครั้งแรกไม่ได้ก็ตั้งใจว่าจะสอบเข้าเรียนใหม่ และส่วนเหตุผลที่ทำอาชีพรักษาความปลอดภัยเนี่ย เพราะอยากแบ่งเบาภาระของแม่นะคะ ที่รับจ้างเพียงคนเดียวนั่นเองเนาะ ทีนี้นะคะ มันเป็นเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งนะคะ ที่ รับอาชีพเสริมด้วยนะคะ แล้วก็ได้ทุนเรียนต่อเนาะ ในเรื่องของเป็นสัตวแพทย์นั่นเองเนาะ ทีนี้นะคะ คำถามเนี่ยเขาก็ให้เรานะคะ หาว่า ข้อไหนเนี่ยควรจะเป็นคำถามของคำตอบที่เขากำหนดมาให้ว่าเป็นตัวอย่างของคนที่มุ่งมั่นและไม่เลิกงาน ตัวเลือกที่1นะคะ บอกว่าบุคคลนี้ประกอบอาชีพรปภ.เพราะเหตุใด คำว่าเพราะเหตุใดอย่างที่บอกไปเมื่อกี้แล้ว มันจะต้องบอกทำไมเป็นการอธิบายเนาะ เป็นการอธิบายเหตุผลนะ เป็นการอธิบายเหตุผล แต่คำตอบที่โจทย์กำหนดมาให้เนี่ยไม่ใช่การอธิบายเหตุผลใช่ไหมคะ มันเป็นการตอบคำถามอะไรเพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่างนั่นเองเนาะ ข้อ1เลยไม่ใช่นะคะ ข้อ2 สถานีวิทยุเสนอข่าวนี้ด้วยวัตถุประสงค์ใด เห็นไหม มาแล้ว keyword ของเราวัตถุประสงค์ใดนะคะ เหมือนคำตอบที่เขาให้มาเนี่ย มันจะสื่อถึงอะไรบางอย่างนะคะ ว่า ตัวคนนี้เป็นตัวอย่างของอะไรนะคะ เป็นตัวอย่างของอะไร หรือคนนี้ จากการเรียนรู้ ชีวิตของคนคนนี้เราได้อะไรบ้างนั่นเองเนาะ ฉะนั้นนะคะ ข้อ2เนี่ยถือว่าเป็นคำถามที่สอดคล้องกับคำตอบที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ว่าสถานีวิทยุเนี่ยเสนอข่าวนี้ด้วยวัตถุประสงค์ใด เพื่อที่จะอะไรแสดงตัวอย่างของคนที่มีความมุ่งมั่นและไม่เลิกงานนั่นเองเนาะ ข้อนี้เราติ๊กถูกไปก่อนนะคะ ดูข้อ3 ผู้ที่จะได้รับทุนการศึกษาจุฬาชนบทควรมีคุณสมบัติอย่างไรนะคะ อันนี้ก็เป็นการอธิบายว่าคนที่จะได้รับทุนต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่ง คำตอบที่เขากำหนดมาให้เนี่ยไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ 4 บุคคลนี้เป็นบุคคลที่เยาวชนสมควรยึดถือเป็นบุคคลตัวอย่างหรือไม่นะคะ ต้องตอบว่าอะไร ควรหรือไม่ควรใช่ไหมคะ ฉะนั้น ข้อนี้ก็ไม่ใช่อีกเช่นกันนะคะ เป็นที่แน่นอนแล้วว่าตอบตัวเลือกที่2นั่นเองเนาะ ข้อที่16ค่ะ มีให้อ่านอีกแล้วนะคะ มีอยู่ในข้อความสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วถาม เราอ่านคำถามก่อนเลย จากข้อความเนี่ยเขาจะถามว่านะคะ ซุนวูต้องการให้ผู้ฟังเห็นความสำคัญตามข้อใดนะคะ นักเรียนเนี่ยดูสารคดีอีกแล้วทางโทรทัศน์นะคะ แล้วก็ได้คำคมนะมาจากซุนวูนักปราชญ์ชาวจีนนะคะ สิ่งที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ชมคนด้วยวาจามีค่ายิ่งกว่ามอบไข่มุกให้เป็นของขวัญ ทำร้ายคนด้วยวาจาสาหัสยิ่งกว่าทิ่มแทงด้วยหอกดาบนะคะ เขาจะพูดถึง อะไรในคำว่าวาจาเนี่ย เรารู้ไหมคำว่าวาจาคืออะไร วาจาก็คือคำพูดนะคะ เขาบอกว่าการชมคนเนี่ยนะคะ มันมีค่ายิ่งกว่าการมอบไข่มุกอีกนะคะ ส่วนการทำร้ายคนเนี่ย ทำร้ายด้วยวาจาคือการพูดไม่ดีใส่เขาเนี่ย มันสาหัสยิ่งกว่าการโดนหอกดาบทิ่มแทงนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่เขาจะให้เห็นเนี่ย มันมีทั้งคำพูดที่ดีกับคำพูดที่ไม่ดีใช่ไหมคะ ฉะนั้น นะคะ จากข้อความข้างต้นเนี่ย เขาอยากให้เห็นความสำคัญในเรื่องของการใช้คำพูดนั่นเองนะคะ ตอบตัวเลือกที่1นั่นเองเนาะ ข้อ2เนี่ย การให้รางวัลไม่ใช่นะคะ การให้คำชมเนี่ยไม่ใช่เนาะ เขาไม่ได้พูดถึงแค่คำชมอย่างเดียว เขาพูดถึงการทำร้ายคนด้วยวาจาด้วยนะคะ ส่วนการทำร้ายจิตใจเนี่ยก็นะคะ ไม่ได้ ครอบคลุมทั้งหมดจากบทความที่เขากำหนดมาให้เนาะ ตอบตัวเลือกที่1นะคะ ครอบคลุมที่สุดค่ะ ข้อที่17ค่ะนะคะ ข้อที่17ถามเรื่องการโฆษณานะคะ การโฆษณานะคะ 17ถามว่า ข้อความโฆษณาตอนใดไม่มีคำโฆษณาเกินจริง เรามาดูข้อความตอนที่1โอกาสดีๆสำหรับเด็กๆงานฝีมือ ทำงานฝีมือที่บ้าน หารายได้เสริมช่วงปิดเทอมนะคะ โอกาสดีสำหรับเด็กๆนะ หารายได้เสริมช่วงปิดเทอม มีการโฆษณาหรือยัง มีการโฆษณาหรือยัง อันนี้ยังไม่มีการโน้มน้าวใจนะคะ ยังไม่มีการโน้มน้าวใจ แค่บอกว่ามีโอกาสดีสำหรับเด็กๆที่ทำงานฝีมืออยู่ที่บ้านหารายได้เสริมนั่นเองนะ อันนี้ถือว่ายังไม่มีการโฆษณาเกินจริงนะ 2 งานพับกระดาษพับนกพับดาวค่าแรง 10 บาท ต่อ 100 ชิ้น รายได้ดีที่สุดนะ ดีที่สุดวัดจากอะไรล่ะ ดีที่สุดเนี่ยมันเป็นคำที่ทำไมเหมือนเชิญชวนให้เราอ่ะเนี่ยรายได้ดีที่สุดแล้วมาทำตรงนี้เถอะนะคะ อันนี้มีส่วนในการโฆษณาเกินจริงเนาะ 3 อย่ารอช้า โอนเงินจ่ายค่าสมัครเลยแล้วพี่ๆจะส่ง อุปกรณ์ให้น้องถึงบ้านเพียงอึดใจเห็นไหมการส่งอุปกรณ์การส่งอะไรมาที่บ้านทางไปรษณีย์เนี่ยมันอึดใจเนี่ยมันอึดใจมันแป๊บเดียวใช่ไหมคะ อันนี้เป็นการโฆษณาเกินจริงว่า รอไม่นานนะ ถ้าสมัครแล้วเนี่ยได้ของไปทำเลยนะคะ 4 สนใจโทรหาพี่ๆนะคะที่เบอร์นะคะ งานง่ายเงินดีจ่ายจริงไม่โกง 100% นะคะ งานง่ายเงินดีจ่ายจริงนะคะ อันนี้ก็เป็นการทำไมการโฆษณาที่เกินจริงนั่นเองเนาะในประโยคตรงนี้นะคะ ฉะนั้นข้อที่ไม่ได้มีการโฆษณาเกินจริงนะคะ เป็นการเหมือนอธิบายลักษณะงานเฉยๆนะคะ ตอบข้อที่1นั่นเองเนาะ ข้อที่ 18 ค่ะ มาในเรื่องของหลักภาษา นะคะ ในเรื่องของหลักภาษา เขาถามว่าคำว่าขึ้นในข้อใดนะคะ ไม่ใช่คำกริยา ย้ำนะว่าไม่ใช่คำกริยานะคะ ตัวเลือกที่ 1 ค่ะ มีดเล่มนี้ทิ้งไว้นานจนขึ้นสนิม ขึ้นในที่นี้เป็นกริยาไหม เป็นนะคะ ขึ้นในที่นี้เป็นกริยาแปลว่าเกิดนะคะ ขึ้นก็คือการมันเกิดสนิมขึ้นนั่นเองเนาะ เป็นกริยา 2 รัฐบาลประกาศขึ้น ราคาก๊าซหุงต้มนะคะ ขึ้นในที่นี้เป็นกริยาไหม ขึ้นในที่นี้เป็นกริยานะคะ ขึ้นก็คือการเพิ่มนั่นเองนะคะ เพิ่มนะคะ ประกาศเพิ่มราคาก็คือการขึ้นราคานะคะ 3 เด็กจะมีฟันแท้ขึ้นตอนอายุประมาณ 6-7 ปี ขึ้นในที่นี้ก็ความหมายว่าเกิดนั่นเองเป็นกริยา เหลือข้อเดียวแล้วนะคะ เหลือข้อเดียวแล้ว โรงเรียนเลื่อนเปิดภาคเรียนเร็วขึ้น 1 สัปดาห์ ทำไมขึ้นในที่นี้ไม่ใช่เพิ่ม หรือว่าไม่ใช่เกิด ขึ้นในที่นี้เนี่ยไม่ใช่คำกริยานะ ขึ้นในที่นี้ไม่ใช่คำกริยา เพราะ ขึ้นในที่นี้คำว่าเร็วขึ้นเนี่ยมันเป็นคำที่ขยายกริยา เพราะมันมีกริยาหลักอยู่แล้ว คือคำว่าเลื่อนไง นะคะ เพราะมันมีกริยาหลักอยู่แล้วคำว่าเลื่อน แต่อย่างข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 เนี่ยมันไม่ได้มีกริยาหลัก คำว่าขึ้นนะเนี่ยมันเลยเป็นกริยาไง คำว่าขึ้นเนี่ยมันเลยกริยาเป็นกริยาในประโยคนะคะ อย่างเช่น มีดเล่มนี้ทิ้งไว้นานจนขึ้นสนิม ขึ้นสนิมอันเนี้ยก็เป็นกริยา รัฐบาลประกาศขึ้นราคานะคะ ขึ้นในที่นี้ก็เป็นกริยา เด็กจะมีฟันแท้ขึ้นนะคะตอนอายุ 6-7 ปีขึ้นอันนี้ก็เป็นกริยา ส่วน 4 เนี่ยโรงเรียนเลื่อนเปิดภาคเรียนนะคะ เลื่อนเนี่ยมันเป็นกริยาหลักแล้วนะคะ ส่วนเร็วขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นกริยาและมันเป็นอะไร มันเป็นคำวิเศษ นะคะ มันเป็นคำวิเศษที่ขยายกริยาว่ากริยาเนี่ยมันมีลักษณะยังไงนะคะ อย่างเช่น โรงเรียนเลื่อน เปิดภาคเรียนใช่ไหมเลื่อนยังไงเลื่อนเร็วขึ้นนะคะ ซึ่งคำว่าขึ้นเนี่ยก็เป็นคำวิเศษที่ขยายวิเศษอีกทีนึงนะ เป็นวิเศษที่ขยายวิเศษอีกทีนึงนะคะ อย่างเช่นคำว่าเขา กิน จุ มากนะคะ เขากินจุมากนะคะ เขาเนี่ยเป็นประธาน กินเนี่ยเป็นกริยานะคะ จุมากเนี่ยเป็นคำวิเศษนะคะ เป็นคำวิเศษที่ขยายกริยานะคะ ซึ่งจุเนี่ยก็ขยายกิน นะคะ จุข้อขยายกินนะ มากก็ขยายคำว่าจุ ลักษณะเช่นเดียวกับคำว่าเร็วขึ้นนะคะลักษณะเช่นเดียวกับคำว่าเร็วขึ้นเลยคือมันเป็นคำวิเศษนะคะกินยังไงกินจุจุยังไงอ่ะจุมากนั่นเองเนาะฉะนั้นขึ้นในที่นี้ไม่ใช่คำกริยานะคะตอบตัวเลือกที่4นั่นเองนะคะพอขึ้นในที่นี้เป็นคำวิเศษนั่นเองเนาะ ข้อที่19ค่ะข้อนี้นะคะถามเรื่องของคำวิเศษมาแล้วคำวิเศษคำวิเศษนะคะเป็นคำที่ใช้บอกลักษณะ นะคะระบุลักษณะรูปพรรณสันฐานปริมาณเวลานะคะเป็นคำวิเศษนะคะ สิ่งนี้เรียกว่าคำวิเศษทีนี้เขามีข้อความมาให้แล้วถามว่าคำที่เขาขีดเส้นใต้เนี่ย คำไหนนะคะเป็นคำวิเศษนะคะคำไหนเป็นคำวิเศษ บ้านของคุณยายอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะคุณยายมีรายได้จากการทำสวนทุเรียนฉันชอบไปเที่ยวบ้านคุณยายทุกปิดเทอมนะคะ ทุกปิดเทอมทีนี้ถามเรื่องคำวิเศษเนาะบ้านของคุณยายคำว่าของคำว่าของเป็นคำอะไรคำว่าของนะคะคำว่าของเป็นคำบุพ บทค่ะ เป็นบุพบทยังไงคะบุพบทเนี่ยเป็นคำที่ ใช้เชื่อม หรือว่าแสดงความสัมพันธ์ระหว่างคำหน้ากับคำหลังทีนี้ของเนี่ยมันแสดงความสัมพันธ์ระหว่างอะไรบ้านกับคุณยายใช่ไหมว่าแสดงความเป็นเจ้าของว่าบ้านเนี้ยของคุณยายนั่นเองเนาะส่วนคำว่าที่นะคะเป็นการ ระบุสถานที่ใช่ไหมคะว่าอยู่ที่จังหวัดอะไร อันนี้ก็เป็นคำบุพบทเช่นเดียวกันนะคะคำบุพบทเช่นเดียวกัน จากล่ะจากก็เป็นคำบุพบทเช่นเดียวกันค่ะ ทำไมถึงเป็นคำบุพบทเพราะเป็นการเชื่อมคำกับคำเห็นไหมคุณยายเนี่ยมีรายได้จากการทำสวนทุเรียนนั่นเองเนาะคือเห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างคำหน้ากับคำหลังใช่ไหมคะส่วนคำว่าทุก เนี่ย เป็นคำวิเศษนะคะทุกเป็นคำวิเศษเป็นวิเศษยังไงนะคะเป็น ประมาณวิเศษนะคะประมาณวิเศษคำวิเศษเนี่ยมันเป็นคำที่ บ่งบอกลักษณะบ่งบอกรูปพรรณสันฐานบ่งบอกเวลาบ่งบอกปริมาณด้วยนะคะมีถ้าพวกบอกปริมาณทุกๆบ้างบางอะไรพวกนี้จะเรียกว่าเป็นคำวิเศษนั่นเองเนาะทุกปิดเทอมทุกปิดเทอมก็คือ ทุกครั้งเลยที่ปิดเทอมจะไปมีปิดเทอม10ครั้งเขาก็ไป10ครั้งเลยนะคะเป็นอะไรเป็นประมาณวิเศษนะคะบอกความถี่นะคะบอกความถี่บอกปริมาณนั่นเองตอบตัวเลือกที่4นะคะ ข้อที่ 20 ค่ะ เป็นเรื่องของคำราชาศัพท์นะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ รัชกาลที่ 5 นะคะ ร.5 นะคะ รัชกาลที่ 5 เนี่ย แล้วก็มีข้อความเว้นไว้ ข้อคิดและคำแนะนำนะคะ แล้วก็มีข้อความเว้นไว้ พระราชโอรสเมื่อคราวเสด็จไป มีข้อความเว้นไว้ แล้วก็วิชาการณต่างประเทศ เติมกขคนะคะ ลงไปในช่องว่าง ทีนี้นะคะ ช่องว่างแรกนักเรียนสังเกตจากตัวเลือกเลย มันจะต้องแปลว่าอะไร แปลว่าให้ ใช่ไหมคะ แปลว่าให้ ส่วนข้อความที่เป็นขอไข่เนี่ย มันจะต้องใช้คำว่าแก่กับคำว่าแด่ ไม่คำใดก็คำหนึ่งใช่ไหมคะ และคอควายเนี่ยก็จะมีการใช้คำว่าศึกษาและทรงศึกษา ทีนี้นะคะ คำว่าให้ในคำราชาศัพท์เนี่ย มันมีมากมาย มันมีการใช้ระดับ นะคะ ระดับของพระมหากษัตริย์อีกนะคะ ซึ่งจำไว้เลยว่า คำว่าประทานนะคะ คำว่าประทานจะใช้กับ พระมหากษัตริย์ในระดับที่เป็นหม่อมเจ้าลงไปนะคะ หม่อมเจ้า ในระดับหม่อมเจ้านะคะ ส่วนที่เป็นพระมหากษัตริย์นะคะ คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย เป็นคิงนะ เป็นกษัตริย์เนี่ย จะใช้คำว่าพระราชทานที่แปลว่าให้นะคะ พระราชทานนะคะ แปลว่าให้ คำว่าประทานเนี่ยก็แปลว่าให้เช่นเดียวกันนะคะ แต่จะใช้กับระดับหม่อมเจ้านะคะ ส่วนพระราชทานเนี่ยจะใช้กับพระมหากษัตริย์ แล้วก็พระราชินีนะคะ แล้วก็พระราชโอรสนั่นเองเนาะ ซึ่งเราก็ตัดข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 ทิ้งไปได้เลยนะคะ ทีนี้เราได้คำว่าพระราชทานแหละ มันมีขอไข่ต่อ ขอไข่เนี่ยมันมีคำว่าแก่กับคำว่าแด่ คำว่าแก่กับคำว่าแด่เนี่ย มันมีลักษณะการใช้นะคะ แก่ คำว่าแก่ก่อน แก่เนี่ยจะใช้กับ ผู้ใหญ่ นะคะ ผู้ใหญ่ให้เด็ก ส่วนคำว่าแด่ เด็ก ให้ผู้ใหญ่นะคะ เด็กให้ผู้ใหญ่ จำไว้แด่คือเด็กนะคะ จำไว้ว่าแด่คือเด็ก เด็กในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเด็กแค่อายุ แต่หมายถึงเด็กที่หมายถึงสถานภาพทางสังคมด้วย อย่างเช่น พระกับคุณยาย พระ คุณยายเนี่ยก็จะ คุณยายเนี่ยก็จะมีสถานะทางสังคม หรือว่าเขาเรียกว่าระดับชั้นทางสังคมเนี่ยที่ น้อยกว่าพระนั่นเองเนาะ คุณยายเนี่ยก็ต้องใช้คำว่าถวายแด่พระนะคะ คุณยายถวายอาหารเพลแด่พระอย่างนี้นะคะ แต่คำว่าแก่เนี่ยก็คือให้ใช้กับผู้ใหญ่ที่มอบให้กับเด็กนั่นเองเนาะ นะ จำแด่ไว้นะ แด่ก็คือเด็ก เด็กให้ผู้ใหญ่นั่นเอง ทีนี้ในข้อความนะคะ คือ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยเขาทำไมเขา แก่หรือแด่ให้คำแนะนำ กับใครอ่ะให้คำแนะนำกับพระราชโอรส นะคะพระราชโอรสก็คือลูกชาย ให้คำแนะนำแก่ลูกชายพ่อกับลูกชายนะคะพ่อกับลูกชายคนที่อาวุโสกว่านะคะคนที่อาวุโสกว่าก็คือพ่อใช่ไหมคะ การที่ผู้อาวุโสกว่าให้อะไรบางอย่างเราเนี่ย กับคนที่เด็กกว่าเนี่ยจะใช้คำว่าแก่นั่นเองจะใช้คำว่าแก่นั่นเองฉะนั้นเราก็ได้แล้วตอบข้อ4นะคะตอบข้อ4มาดูคอควายนิดนึงเมื่อคราวเสด็จไป เมื่อคราวเสด็จไปมันมีคำว่าอะไรให้เราเลือกเนี่ยศึกษากับทรงศึกษานะคะ พูดถึงการใช้ทรงนิดนึงนะคะทรงเนี่ยจะบวกด้วยกริยาสามัญ เท่านั้น นะเท่านั้น ทรงจะบวกด้วยกริยาสามัญเท่านั้นคำว่าศึกษาเนี่ยเป็นกริยาสามัญนะคะไม่ใช่กริยาราชาศัพท์แต่ถ้านักเรียนเจอข้อสอบหลอก ตรงเนี้ยโดนหลอกบ่อยทรงโปรดโปรดเนี่ยมันเป็น ราชาศัพท์อยู่แล้วนะคะโปรดมันเป็นราชาศัพท์อยู่แล้วไม่ต้องเอาทรงมาให้ไม่ต้องเอาทรงมาให้ใช้โปรดอย่างเดียวได้เลยแต่คำว่าศึกษาศึกษามันไม่ใช่คำราชาศัพท์ค่ะมันเป็นคำที่เป็นคำสามัญฉะนั้นเราจะให้มันเป็นคำราชาศัพท์เราต้องเติมทรงลงไปเราต้องเติมทรงลงไปฉะนั้นตอบตัวเลือกที่4เนี่ยถูกต้องครบถ้วนแล้วนะคะถูกต้องครบถ้วนแล้วนั่นเองเนาะ